หมูทอดเจียงไฮ้สูตรต้นตำรับหมูทอดกรอบ สูตรหมูเจียงไฮ้รสชาติกลมกล่อมกำลังดี ไม่อมน้ำมัน ราคา 189 บาท โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ ซื้อหมูทอดเจียงไฮ้60 กรัม เซ็ต3ถุง ซื้อ 3 ชุด 9 ถุง ในราคาเพียง 539 บาท แถมส่งฟรีไปเลย
ทั่วโลกจับตาค่ะ เจ้าหน้าที่ระดับสูงรัสเซียเตือนกองทัพสหรัฐและกองทัพรัสเซียจ่อปะทะกัน เมื่อช่วงวันที่ 17 เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์ ได้รายงานว่า เอกอัครราชทูตรัสเซียด้านความร่วมมือทางมหาสมุทรอาร์กติก และเจ้าหน้าที่ระดับสูงประจำสภาอาร์กติก นิโคไลคอนูชอฟ ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวทัสของรัสเซีย โดยทางด้านของคอชูนอฟค่ะ ค่อนข้างมีความกังวลใจเป็นอย่างมาก หลังจากทราบว่าตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ในขณะที่ทางด้านของรัสเซียและยูเครนกำลังมีปัญหากันอยู่ กลับพบว่าทางด้านของสหรัฐและนาโต้ก็ร่วมฝึกซ้อมรบที่เรียกได้ว่าเป็นการซ้อมใหญ่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาในแถบขั้วโลกเหนือ ซึ่งไกลกับพรมแดนรัสเซียมากที่สุด โดยการฝึกซ้อมทางการทหารนี้มีชื่อปฏิบัติการว่าโคลลิมฟัน ต่อมาค่ะทางด้านของคอนูชอฟก็ยังได้แถลงการถึงเรื่องดังกล่าวอีกด้วยว่า ความเคลื่อนไหวเพิ่มมากขึ้นของนาโต้ที่เขตอาร์กติกนั้น สร้างความวิตก การซ้อมรบทางการทหารขนาดใหญ่ของกลุ่มพันธมิตรที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ ทางเหนือของนอร์เวย์ ในสายตาของเราสิ่งนี้มันไม่เป็นประโยชน์ต่อความมั่นคงของภูมิภาค โดยทางด้านของคอชูนอฟค่ะก็ยังได้ทำการเตือนการกระทำดังกล่าวนี้อีกด้วยว่า อาจนำมาสู่ความเสี่ยงของการปะทะแบบไม่ตั้งใจระหว่างรัสเซียและสหรัฐ รวมนาโต้ในภูมิภาคก็เป็นได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้มีสินค้าดีๆ มาแนะนำอีกแล้วครับ นี่ครับผมโอ้โหเป็นไงฮะหน้าตาน่ารับประทานเลยใช่ไหมครับ นี่คือทองม้วนพริกเผาหมูหยองฮะขนาด 130 กรัมนะครับ เป็นสินค้าโอท็อป5 ดาวเลยนะฮะจากจังหวัดชลบุรีนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ แป้งบางครับ นุ่มละมุนลิ้นอย่างแน่นอนนะฮะและต้องบอกได้เลยว่าไส้หมูหยองนั้นจัดหนักจัดเต็มเต็มทะลุทองม้วนออกมากันเลยทีเดียวนะฮะบอกได้เลยว่าใช้วัตถุดิบคุณภาพนะครับมะพร้าวจากภาคใต้ครับคั้นกะทิสดวันต่อวันนะฮะแล้วก็สามารถเก็บได้นาน แม้ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับและก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นของขวัญของฝากจากจังหวัดชลบุรีนั่นเองฮะคุณผู้ชมฮะราคา 139 บาทครับโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ฮะซื้อ 3 กระปุกในราคาเพียง 399 บาทย้ำนะฮะซื้อ 3 กระปุกในราคาเพียง 399 บาทแถมส่งฟรีไปเลย